เดี๋ยว ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ พี่น้องป้องปายเด้อ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับป้าวันแหมแล้วเนาะ เป็นยังไงกันมั่งคะ สบายดีกันหรือเปล่า เลิกงานกันแล้วอะเนาะ วันนี้ป้าวันก็ จะมาให้แนวทางตัวเลข บนนะคะของรัฐบาลงวดวันที่ 16 เดือน 11 นะคะ อันนี้ชนกันอยู่ที่ โอ้ถ้า นะคะ ก่อนจะไปดูตัวเลขกันก็เดี๋ยวไปฟังคำเตือนสักนิดนะคะ สูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีขึ้นไปค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ เป็นสูตรร้อยมาลัยของงวดนี้ ของงวดวันที่ 16 เดือน 11 64 หวยออกวันอังคารนะคะ อันนี้ก็ เป็นตัวเลขที่ว่า วันนี้ป้าวันก็คงจะมาให้ดูแบบ เพื่อเป็นแนวทางอะนะคะ คงจะไม่ได้มาบอกสูตรหรือว่าอะไรนะคะ เพราะว่าป้าวันเองก็ยังทำไม่เสร็จเนาะกองเป็นพะเนินเลย <laughs> อันนี้ก็ ป้าวัน จะมาเทียบสูตรเลขเด่นนะคะ เพื่อเพื่อนๆบางทีเพื่อนๆชื่นชอบก็จะได้เอาไปหาซื้อไว้นะคะ เพราะว่าเลขเด่นของป้าวันเนี่ย เขา จะมา1ชุดอาจจะมา1 ถึง 2ชุดอะค่ะ เพราะว่าเลขก็ไม่มากตัวเนาะสามารถเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนได้เลย เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวให้ป้าวันเทียบแป๊บเดียว ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็เอาไปจัดได้เลย เพราะว่าเลข5ตัวเนี้ยสามารถเอาไปวินได้เลยเขาจะมา1 ถึง 2ชุดอะค่ะเพราะว่าป้าวันจะคัดเลขเด่นบนให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ป้าวันทำสูตรให้หมดแล้วเดี๋ยวป้าวัน ก็จะมาเน้นตัวฟันให้นะคะตอนนี้ก็เอา เลขเด่นไปก่อนวันนี้ก็สูตรร้อยมาลัยก็จะมีอยู่ที่4 9 9 3 3 8 2 1 0สูตรที่4อันนี้1 2 3 4อันนี้ทั้งหมดจะมี4ชุดนะคะ อันนี้ก็จะ3 0 6 4 3 6 0 9 6ท้ายเศษท้ายด้วย5งวดนี้นะป้าวันคิดว่า3เนี่ยเขายังไม่หนีไปไหนนะ3กับ9นี่ยังอยู่3 9และ7และ1นะคะคิดว่ายังอยู่ยังไม่ไปไหนเพราะว่าเลขนี้จะต้องออกตัวเก่า เขาจะกลับมาออกตัวเก่า เพราะว่าหลักแสนนี่เขาหัวศูนย์ ถ้าหัวแสนนี่หลักศูนย์ ก็เดี๋ยวเลขเด่นป้าวันให้ไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาไปวินนะคะวินแล้วก็ไปชุดไหนที่เพื่อนชอบก็สามารถเอาไป ซื้อได้เลยค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรไอ้นี่เดี๋ยวป้าวันจะมาไอ้นี่ให้ก่อน ดูซิว่าเขาจะ ชนกับตัวไหนมั่งเนาะ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียวค่ะ1 2 4 5 6เพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังคะแต่บางท่านก็กำลังเลิกงานน่ะเนาะ เหมือนลูกสาวป้าวันน่ะป่านนี้นวดเลิกงานก็วันนี้ถ้าวันไหนถ้าว่าบริษัทเขาทำโอทีก็นู่นนะ8 โมง 9 โมงแต่ว่าที่บ้านป้าวันนี่เขาเคอร์ฟิวอยู่ที่4 ทุ่มเหรอ4 ทุ่ม ประมาณ นั้นน่ะประมาณ4 ทุ่มเคอร์ฟิว ก็งานก็จะเลิกอยู่ที่2 ทุ่ม ทั้งลูกสาวลูกชาย บ้านก็เหลือแต่ป้าวันกับหลานเนาะ <laughs> คนแก่ๆเนาะก็อยู่บ้าน ทำงานมั่งอะไรมั่งเล็กๆน้อยๆทำมากๆก็ร่างกายก็ไม่ไหวละ เพื่อนๆเป็นยังไงมั่งคะ มีใครถูกหรือว่าอะไรบ้างไหม เดี๋ยวงวดนี้นะ เดี๋ยวป้าวันจะเน้นให้น้อยชุดที่สุด นะคะ เผื่อเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะเนาะ แต่อันนี้ป้าวันก็เทียบมาหมดแล้วนะเนี่ย เทียบมาเยอะนะ1 2 3 4เนี่ยป้าวัน คิดนะ ว่างวดนี้นะ9 7 9 1เนี่ยคือยังอยู่อะค่ะ ยังอยู่ยังไม่ไปไหนนะคะ7 9 1 3 5เนี่ยยังอยู่ ไม่ไปไหน เพราะว่าไม่ตัวไหนก็ตัวหนึ่งอะที่ว่าเขาจะออกมาคู่กันนะคะ ตามสูตรที่ป้าวันได้ทำ เฉพาะหลัก เฉพาะบนนะคะ เฉพาะตัวเด่นของบนนะคะ แต่บางทีเขาก็อาจจะโดดลงล่างด้วยนะคะ เพราะเลข5ตัวที่ป้าวันจะเอามาให้เพื่อนๆเนี่ย คือสามารถเอาไปวินซื้อได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่นี้แต่เดี๋ยวป้าวันจะวินให้แล้วเดี๋ยวป้าวันจะตัดออกให้นะคะ เผื่อเพื่อนๆจะได้เอาไป หาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวไปหาหลังๆเดี๋ยวก็หมด เดี๋ยวก็ไม่มีลอตเตอรี่อีก เพราะว่า งวดนี้ป้าวันก็2ตัวล่างมันก็ได้9กับ3มาเนาะ และบนเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งขึ้นมาบนตัวหนึ่งไหมก็ไม่รู้ เดี๋ยวป้าวันดูอันนี้แป๊บนึง เนี่ยงวดนี้นะ3นี่มีสิทธิ์3นี่ไม่รู้จะวิ่งลงล่างไหม3งวดนี้นะ คือโอกาสที่ว่าเขาจะวิ่งลงล่างเนี่ย โอกาสมีสูงมาก โอกาสสูงจริงๆ3เพราะว่าสูตรบนเนี่ยมันกระทบกันเหมือนงวดที่แล้วอะค่ะ เหมือนงวดที่แล้วเหมือนที่ว่าป้าวันบอกเพื่อนๆน่ะเนาะว่า9เนี่ยมันชนกระทบกันหมดเลยทั้ง9ทั้ง3ทั้งไงทั้ง5เนาะกระทบกันหมดเลย มานี่ก็เหมือนกันอีกเพราะว่า โทษค่ะ ป้าวันว่าเลขเนี่ยเขายังอยู่ที่เดิมค่ะยังไม่ไปไหนแน่ไม่ไปไหนยังอยู่ที่เดิม นี่นะคะเดี๋ยวป้าวัน คัดตัวไอ้นี้ก่อน แต่นี่ป้าวันก็คัดมาเยอะละ มันกระทบกันหลายสูตรหลายชุดมาก2 3 4 1 1 2 3อันนี้ก็ชนกันอยู่ที่7และ5 5 5 5อันนี้ก็ชนกันอยู่ที่7 1 3 7 1 3อันนี้ก็ชนกันอยู่ที่7 1 5โอ้ไม่รู้ว่า เนี่ยค่ะเพื่อน เนี่ยเหมือนงวดที่แล้วอะค่ะเขาชนกันเห็นไหม เนี่ยค่ะที่ว่ามันออก95นะคะเนี่ยค่ะสูตรนี้นะคะเอาเห็นไหม นี่นะคะ <laughs> ไม่เห็น <laughs> เนี่ยค่ะ สูตรเนี่ยเหมือนงวดที่ผ่านมานะคะ เขาชนกันอยู่ที่95 591แล้วก็สูตรนี้ก็ชนกันเห็นไหม งวดที่ผ่านมานะคะ593อันนี้ก็ชนกันอยู่ที่715ทางนี้ก็มาชนกัน713เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่า จะวิ่งลงล่างหรือวิ่งลงบนเนาะ ความเป็นไปได้นะป้าวันว่าเลขนี้ยังอยู่ตัวเก่าค่ะ ถ้าเพื่อนๆจับให้ดีเนาะเพื่อนๆก็สามารถเอาไปวินได้เลย เดี๋ยวป้าวันหากระดาษแป๊บไปไหนหมดแล้วไม่รู้กระดาษ เดี๋ยวป้าวันเอากระดาษมาวินให้เพื่อนๆดูคร่าวๆเนาะเผื่อเพื่อนๆชอบ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปวินเองเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าเลขตัวไหนมันมาชนกันน่ะเนาะ เพื่อจะได้ตัดออกเนาะเดี๋ยวป้าวันตัดให้นะคะแป๊บเดียวค่ะ แต่ป้าวันยังไม่ได้สรุปนะคะเพียงแต่ว่าป้าวันจะมาวินให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวนะคะ เนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวนะคะ มาประวันเปิดประตูให้หลานแป๊บ อะไรเหรอ อะไร ไปเอา อะไร ตั้ง ไม่รู้อะไรขอโทษค่ะเสียเวลาเพื่อนๆหมดเลยเนาะ นี่นะคะโอกาสที่เขาจะมาก็ มีเยอะอะค่ะ อาจจะมา1 ถึง 2ชุดนะคะ โอกาสนะคะ อาจจะมา1 ถึง 2ชุดนะคะ เพราะว่า93นี้ป้าวันจะไม่วินให้นะคะแต่ถ้าวินเดี๋ยวป้าวันจะตัดให้ค่ะ นะคะ เพราะว่าเขามีสิทธิ์อะค่ะมีสิทธิ์ที่ว่าจะมาอีก17ยังไม่มีเนาะ17 17เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวค่ะ17แต่งวดนี้ป้าวันกลัวเลขจะเบิ้ล ถ้าไม่เบิ้ลก็หามนะคะ ถ้ามานี่มันจะมาแบบไหนนี่ป้าวันยัง91มีแล้ว 91 94 92 91แต่ชุดเนี่ยความน่าจะเป็นไปได้757มีแล้วเนาะ94เนาะ94นี่นะคะ94 96ความที่ว่าน่าจะเป็นไปได้94 96 97และ89โอเค9ชุด เนี่ยเพื่อนๆชอบชุดไหนก็สามารถเอาไปหาดูได้นะคะ เพราะว่าเลขเด่นป้าวันนี้ งวดนี้ <coughs> ขอโทษค่ะไปไหนซะแล้วก็ไม่รู้ ไปไหนแล้วไม่รู้ หายอีกแล้วสมุดป้าวัน ไม่เคยอยู่กับที่เลยจะทำทีก็หากันทั่วบ้านไปหมดอ๋อนี่ ไปไหนล่ะ นี่นะคะงวดนี้ป้าวันก็เด่นสุดอ่ะเนาะ เนี่ยแต่ป้าวันยังไม่ฟันนะคะเพราะว่าป้าวันยังเทียบไม่หมดทีอะค่ะนะคะแต่ป้าวันก็มาจับไว้ให้เพื่อนๆก่อนแต่ถ้าว่า93เนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์มาด้วยกันนอกจากว่าเขาจะแยกขึ้นบนตัวลงล่างตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่านี่เขามาชนกับ ชุด ปลาตะเพียนนะคะเหมือนงวดที่แล้วนี่ชุดปลาตะเพียนนี่ก็ สูตรโบราณไม่ใช่ปลาตะเพียน <laughs> สูตรโบราณสูตรโบราณ สูตรโบราณเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ อันนี้เขาจะมา9นะคะอันนี้เขาจะมา3เพราะว่า3กับ9เนี่ยเขาชนกันเนี่ยป้าก็กลัวว่ามันจะดีดขึ้นบนตัวดีดลงล่างตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะงวดนี้นะคะ นี่นะคะดูเลขที่มันชนกันนี่ ก็จะมี3มี5มี1มี9มี7นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็เนี่ยป้าวันจับให้แล้วนะคะเพื่อนๆก็ลองเอา ไปหาซื้อดูเนาะเผื่อฉลากมันเดี๋ยวถ้าเลขดังแล้วเดี๋ยวไม่มีฉลากเดี๋ยวซื้อไม่ได้เหมือนงวดที่แล้วอีก งวดที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆอะไรอะไรโทรมาบอกเยอะว่าซื้อไม่ได้อั้นมั่งอะไรมั่งเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะแป๊บเดียวนะอันนั้นไปไหนละ แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ แหละ ตัวนี้แหละ ใช่ละ ตัวนี้ค่ะนี่ปฏิปวันเน้นให้นะคะไปหาลอตเตอรี่ไว้นะคะ แต่ป้าวันยังไม่นี้ก่อนนะคะป้าวันยังไม่สรุปยังไม่เน้นนะคะเพราะว่าป้าวันยังทำสูตรไม่หมดทีนะคะแต่นี้ป้าวันก็อยากให้เพื่อนๆไปหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยป้าวันก็ต้องไปหาไว้ก่อนเพราะว่าความที่เป็นไปได้นะเขาอาจจะมาล่างก็ได้นะคะ เพราะว่าล่างเลยป้าวันก็ยังไม่ได้ทำแต่ตามสูตรที่ป้าวันทำเนี่ย คือมันเด่นสุดอะนะคะ9เนี่ยเขาอาจจะดิดลงล่างนะคะถ้าสมมุติว่าเขามา3เนี่ยค่ะ ก็คือจะอยู่ชุดนี้เลย นะคะแต่ถ้าถามว่า93 39มาด้วยกันได้ไหมไม่ได้ค่ะ คือเพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อให้หมดเงินนะคะ เนี่ยค่ะ2ชุดเนี่ย เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบแต่ว่า3นี่ถ้ามันมามันต้องอยู่หลัก10งวดที่แล้วนี่มันอยู่หลัก10แต่ว่ามันดีดลงไปอยู่หลักหน่วยเนาะงวดนี้เนี่ยเขาต้องดีดขึ้นมาอยู่หลัก10เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น35ค่ะ35นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น35นะคะ เพราะว่า ถ้างวดหนึ่งเนี่ย เขาดีดไปอยู่หลักหน่วยเนี่ยอีกงวดเขาก็จะขึ้นมาอยู่หลักสิบค่ะเพราะว่าเลขชุดนี้นะคะเขาจะ ดีดอะค่ะดีดตัว <laughs> เนี่ยค่ะ งวดที่แล้วนี้เขาได้5ใช่ไหม5มา5เขาดีดลงไปอยู่นี้ค่ะ นี่นะคะ2งวดละที่เขาดีดตัวลงไป อยู่หลักหน่วย แต่งวดนี้เขาต้องดีดตัวขึ้นมาอยู่หลักสิบอะค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยความเป็นไปได้นะคะ ลองดูนะคะ แต่ถ้าบนนี้ ป้าวันยังไม่มั่นใจนะคะ ถ้าบนนี่ถ้าจะให้ป้าวัน โอ้ยเขียนผิดหมดเลย อันนี้มันศูนย์มันต้องอยู่หน้าเนาะ เนี่ย โอ้ยตายแล้วป้าวันเห็นกันไหมคะเนี่ย ดูออกกันไหมคะ อันนี้คือ0นะคะ นี่คือ7ค่ะอันนี้คือ2 นี่นะคะ นี่คือ7นะคะ แต่ป้าวันยังไม่เน้นนะคะเพียงแต่ป้าวันมา จับชุดที่ว่ามันน่าเป็นไปได้ค่ะนี่นะคะ0นะคะออกดูออกไหมคะ0 7 2 7 1 7 7 5นี่นะคะจะมีทั้งหมดที่ป้าวันแต่ป้าวันก็เน้นให้เนี่ยค่ะ ไม่ได้เน้นนะคะเพียงแต่ว่าชุดนี้คือป้าวันชอบเพราะป้าวันยังไม่ได้สรุป และอีกอย่างป้าวันก็ยังไม่รู้แน่ว่า เลขเนี่ยเขาจะมาบนหรือมาล่างเพราะว่าป้าวันยังทำไม่หมดอะค่ะนะคะ เดี๋ยว อีกสัก พรุ่งนี้เดี๋ยวป้าวันจะมา หลักหน่วยบนให้นะคะป้าวันจะมาฟันหน่วยบนให้ <coughs> นะคะเพราะยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองเอาไปดูเนาะอันนี้นะโอกาสที่ว่าจะมาล่างนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ตามตัวที่ตัวเลขป้าวันทำนะคะอันนี้อาจจะขึ้นบนก็ได้อันนี้อาจจะลงล่างก็ได้เพราะว่าล่างนี้เขาได้9กับ3นะคะแต่เทียบทุกชุดเนี่ย เขาเด่นมากอะนะคะแต่ป้าวันยังไม่ได้สรุปให้นะคะยังไม่ได้เน้นในอะไรแต่เพียงแต่ว่าป้าวันมาจับให้ดูเผื่อตัวเลขถูกใจเพื่อนๆก็เนาะไปหา ซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่เดี๋ยวมันจะไม่มีอีก <laughs> เพราะป้าวันนี้ โดนเพื่อนๆทั้งสมาชิกในห้องในกลุ่มไลน์ในอะไร โทรมาต่อว่าเยอะ ว่าทำไมปล่อยเลขช้ากว่าคนอื่น จริงๆแล้วป้าวันก็ไม่ได้ปล่อยช้านะเพราะว่าป้าวันไม่มีเวลาได้อัดคลิปเนาะ จริงๆแล้วป้าวันก็ โพสต์ไว้หน้าเฟซป้าวันนานแล้วอะ เกือบอาทิตย์หนึ่งอะป้าวันโพสต์ไว้อะนะคะ ค่ะ คลิปนี้ป้าวันก็คงจะจบแค่นี้ก่อนนะเนาะเนี่ยตัวเลขเด่นถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาไปจับเองก็ได้นะคะ นี่ค่ะ1 9 3และ5เลขที่เด่นคือตัวนี้นะคะ นี่นะคะที่ว่าป้าวันเทียบได้ที่ว่าเขาเด่นสุดนะคะนี่นะคะที่ป้าวันทำจุดไว้ให้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเลขตัวเลขที่ป้าวันจับให้นี้ก็ เพื่อนๆลองเอาไปวินเองได้นะคะอันนี้คือเลขเด่นที่สุดค่ะ บน อาจจะหลุดมาล่าง1ชุดบน1ชุดก็ได้ค่ะนะคะ อ่ะค่ะแคปค่ะ อันนี้รู้นะคะ0 7 2 7 1 7 3 5นะคะ นะคะ คลิปนี้ป้าวันก็คงจะจบแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆท่านใดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้าแวะมาชมช่องป้าวันหรือแวะมาทักทายกันก็ป้าวันก็ขอบคุณมากๆนะคะ ว่า ยังไงป้าวันก็ฝากช่องเล็กๆช่องเปิดใหม่ป้าวันด้วยนะคะถ้าชื่นชอบผลงานป้าวันก็กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ เผื่อคลิปเผื่อป้าวันมีเลขเด็ดอะไรเด็ดๆป้าวันก็จะได้ลงให้เนาะเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดโอกาสนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะขอให้ทุกท่านร่ำร่ำรวยๆนะคะให้มีเงินแสนเงินล้านเงินหมื่นเป็นสิบสิบล้านนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ